ค่ะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เปิดโอกาสให้ตัวเองเสมอนะคะโดยที่หาธุรกิจเครือข่ายนี้ทำวันนี้นะคะได้มาเจอ JNC เนี่ยรู้สึกว่ามันใช่เลยกับสิ่งที่ตัวเองค้นหามาตลอดและที่สำคัญนะคะเขามีระบบ Sure Network ให้ซึ่งสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็ประหยัดทั้งเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะเป็นระบบอัจฉริยะที่สุดยอดมากเลยค่ะ
ดิฉันก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่คิดว่างานออนไลน์หรือว่าธุรกิจเครือข่ายออนไลน์เนี่ยจะสามารถสร้างให้คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถมีรายได้นะคะมีเวลาแล้วก็มีการท่องเที่ยวอิสระหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้นะคะ SSC ออนไลน์เนี่ยตอบโจทย์ให้ดิฉันได้ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นเวลานะคะ อย่างวันนี้นะคะดิฉันก็ทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ร้านเสริมสวยแห่งนี้ด้วยนะคะ สามารถเสริมสวยไปด้วยทำงานไปด้วยมีรายได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่า SSC ออนไลน์ช่วยคุณได้ยังไง จะทำให้คุณมีรายได้ยังไงกรอกรายละเอียดข้างล่างดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่า SSC ออนไลน์จะช่วยคุณมีรายได้ได้ยังไง
ครับ สวัสดีครับนะครับ ผมนะครับเป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่ชอบนะครับทำ MLM มากเลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับโอสคูลสอนให้เราออกไปหาลูกค้านะครับ list รายชื่อโทรตามลูกค้านะครับ ผมตามหาวิธีการทุกๆอย่างนะครับ จนได้มาเจอนะครับ SSC ออนไลน์ครับ SSC ออนไลน์นะครับสามารถตอบสนองความต้องการผมได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชุมออนไลน์ training ออนไลน์นะครับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมขาดเหลือตรงไหนทีมงานขาดเหลือตรงไหนนะครับ ผมสามารถให้ SSC นะครับสอนทีมงานผมได้นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับคำว่า SSC ออนไลน์นะครับผมว่าสมบูรณ์แบบ 100%เต็มครับผม
แค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณก็เปลี่ยน ร่ำรวยได้บนโลกออนไลน์กับบริษัท Join Coin Corporation คุณจะมีห้างสรรพสินค้าที่เปิดไม่มีวันหยุด คุณจะมีธุรกิจที่ไม่มีวันหลับไหล เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับเราได้ที่ SSC ออนไลน์
ระบบ SSC ออนไลน์ทำให้ดิฉันที่มีงานประจำทำอยู่ในสายอาชีพสุขภาพ ประสบความสำเร็จทั้งธุรกิจและการเงินค่ะ
SSC ออนไลน์ทำให้เด็กม.3 อย่างหนูมีรายได้แบบเป็นของตัวเองได้ค่ะ คุณก็สามารถมีรายได้ได้ค่ะ
ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่า SSC ออนไลน์จะสามารถทำให้ฉันทำงานง่ายขึ้นจริง ๆ วันนี้ดิฉันไม่ต้องเดินออกไปหาลูกค้า แต่สามารถทำงานที่บ้านได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามันมหัศจรรย์จริง ๆ
ค่ะ SSC ออนไลน์ดียังไงล่ะคะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อในธุรกิจเครือข่ายมาก่อน แต่คุณเห็นไหมคะ ซื้อแล้วได้เงินคืน วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือคุณจะอยู่ที่ไหน เพียงแค่คุณผ่านระบบ SSC ออนไลน์คุณก็ทำเหมือนดิฉันได้ค่ะ เชื่อหรือไม่
และวันนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนที่แสวงหาโอกาสปรารถนาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตครับ ระบบ SSC เป็นสิ่งที่คุณเลือกและก็ตัดสินใจเช่นเดียวกับผมครับ
ผมสามารถช่วยทุกท่านได้นะครับ ด้วยระบบ SSC สามารถช่วยท่านได้และช่วยทีมงานที่ทุกท่านอยากต้องการที่จะสำเร็จเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ 24 ปีเงินเดือนแค่ 20,000 กว่าบาท ปัจจุบันครับ ซื้อบ้านซื้อรถได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ต้องการครับ สวัสดีครับ ทุกท่าน SSC ครับ ช่วยท่านได้
ทุกๆคนเนี่ยถ้าใช้ระบบนี้สามารถประสบความสำเร็จได้แบบอัตโนมัตินะครับแล้วงานทุกอย่างเนี่ยออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ทุกระบบเชื่อมโยงเข้าหากันรวมถึงผมสามารถรับรายได้ทุกวันครับจากตู้ ATM นี่แหละครับดังนั้นวันนี้นะครับรูปแบบการทำงานของธุรกิจเครือข่ายเปลี่ยนไปแล้วนะครับวันนี้ เราจะเปลี่ยนโลก ทุกๆคนจะเดินเข้าหาเรา เราจะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาและเงินทองมากมายจะรอคุณอยู่ มาร่วมธุรกิจกับเราสิครับกับ SSC Online
ระบบ SSC ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ดิฉันทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะโดยทำแบบออนไลน์ทำงานที่บ้านได้สบายเลยค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะแวะเข้ามาชมมาเยี่ยมชมเว็บตรงนี้นะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะดิฉันทรงรักบุญเกิดนะคะ ตั้งแต่ดิฉันรู้จักระบบ SSC นะคะทำให้ดิฉันทำงานง่ายขึ้นค่ะเพราะระบบของเรานะคะทำงานให้เรา 24 ชั่วโมงเลยค่ะสามารถชวนคนได้โดยที่เรายังนอนหลับอยู่นะคะเน้นง่ายสบายค่ะตอนนี้ดิฉันมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ
กล้าตั้งแต่ดิฉันได้รู้จักระบบ SSC นะคะก็สามารถทำให้ดิฉันเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจในระบบเครือข่ายได้ง่ายและก็สบายๆโดยที่ดิฉันเนี่ยคือไม่เคยที่จะสร้างเครือข่าย แบบนี้มาเลยนะคะทำให้ดิฉันเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จดิฉันคิดว่าคุณก็คือคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จเหมือนดิฉันนะคะ
ผมเป็นนักศึกษาเอกชนแห่งหนึ่ง ผมเพิ่งเข้ามาทำงาน ผมรู้ว่าทุกคนต้องมีความฝัน แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะไปถึง เพราะมันไม่มีโอกาส ตอนแรกผมเองผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน แต่พอผมได้เข้ามาในระบบ ผมก็รู้ว่าความฝันของผมอยู่ใกล้แค่เอื้อม ลองเข้ามาดูนะครับ
ผมว่าจริงๆคนเรานะครับมันต้องมียางอะไหล่ของชีวิตไว้บ้างนะครับถ้าเราทำงานอย่างเดียวเราก็จะมีรายได้ทางเดียวแต่วันนี้ผมเป็นโปรแกรมเมอร์จริงๆแล้วก็ไม่เชื่อว่าธุรกิจออนไลน์มันจะทำเงินได้จริง จนผมมาพบกับ SSC ออนไลน์มันตอบโจทย์ของชีวิตได้จริงๆครับเพราะเราสามารถทำงานอยู่ที่บ้านตรงไหนก็ได้งานประจำเราก็ทำไปแต่เรามาทำตรงนี้เสริมนะครับสามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้ง่ายด้วยระบบออนไลน์ SSC ออนไลน์ 24 ชั่วโมงครับเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะครับ SSC ออนไลน์ครับ
ผมสิทธิเวชมโนฤทธิ์นะครับ ผมก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งชีวิตผมจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เป็นอดีตพนักงานประจำบริษัทแห่งหนึ่งแถวสมุทรปราการ แต่ด้วยปัญหาสุขภาพทำให้ผมได้รู้จักธุรกิจเครือข่ายตัวหนึ่ง ผมเข้ามาด้วยความไม่ชอบครับ เพราะผมมีปัญหาสุขภาพ โรคกระเพาะและภูมิแพ้นะครับทำให้ผมได้รู้จักบริษัท Joy and Coin หรือบางคนเรียกย่อๆว่า J&C สินค้าของบริษัทตัวนี้แหละครับเปลี่ยนชีวิตผม พอผมสุขภาพดีขึ้น พี่ๆเพื่อนๆเขาก็เลยแนะนำให้ผมศึกษาธุรกิจ หลายคนไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายหรือบางคนเรียกว่าขายตรง ผมก็ไม่ชอบครับมาฟังครั้งแรก แต่ด้วยความประทับใจผลิตภัณฑ์ของบริษัท ผมก็เลยศึกษาระบบ ก็ทำมาได้ระยะหนึ่งรายได้ผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้รายได้ก็เป็นตัวเลข 6 หลัก ซึ่งปัจจุบันนี้ผมมีเป้าหมายว่ารายได้ผมน่าจะเกินเดือนละ 1 ล้านบาท เพราะปัจจุบันนี้เรามีระบบใหม่เข้ามาช่วย support ทุกคนที่สนใจทำธุรกิจกับเรา และไม่ค่อยสะดวกเรื่องของเวลานะครับ เพราะระบบนี้เราเรียกกันว่า SSC Online ท่านอยากสำเร็จและมีรายได้ถึง 6 หลักต่อเดือนเหมือนผม ลองคลิกเข้ามาชมดูได้นะครับ แล้วทางทีมงานเราจะติดต่อกลับไปทันทีภายใน 24 ชั่วโมง